เราอยู่กับการจัด tier list อาชีพ ใน Death Real นะผมก็ กูทำซ้ำเยอะแต่รอบนี้จะบอกเลยว่าการจัดจากความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นครับผม คลาสแรก Iron ผมจะเรียงจากท้ายไป แรกสุดนะผม คลาสแรก Iron นี้อะไรไม่รู้กูจำชื่อมันไม่ได้ ขนาดชื่อกูยังจำไม่ได้เลย ระดับ easy จะตายคลาสนี้ กากครับ ราคา100บอลหรือเปล่า ไอ้เหี้ยแม่ง มันเดินช้าแล้วเกาะมันโคตรหนักอะมันเดินช้าแล้วเกาะโคตรหนักแล้วกัน damage ได้แค่ 40%เวรกรรม ถ้าต่อมาแวมไพร์ขึ้น S ผมลืมบอกไปว่าผมมีระบบอยู่หน้าอยู่หลังด้วย สมมุติว่านักบวชตัวต่อมาเนี่ยอยู่หลังแวมไพร์ก็คือมันอ่อนกว่าแวมไพร์ที่อยู่ใน tier S ประมาณนี้นะผม มาแล้วมาอยู่กับนักบวช กูไม่ได้ให้ S จริงๆ นักบวชเอาไป B มันไม่ได้เก่งมากครับ แค่ไม่มีโอกาสโดนฟ้าผ่า ต่อมาซอมคัดซอมบี้ไป D ครับ ง่ายจัด ง่ายจัด Survivalist ใช่ไหมคลาสนี้ Survivalist ขึ้น S อยู่หน้าแวมไพร์ yeah ปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอเค จึ๊บเรียบร้อย Survivalist ครับอยู่หน้าแวมไพร์ต่อมา Hat Roller อ่ะ ขอเรียกมันง่ายๆแล้วกัน นักเสี่ยงโชค ก็ S ครับ หน้าแวมไพร์ แวมไพร์ลง <laughs> การเงินสำคัญที่สุดครับ เอาไปซื้อปืนแบ่งให้เพื่อนได้ ต่อมา ไอ้คลาสที่มันใส่หมวกใช่ไหมวะ ใช่ใช่ใช่ ถ้าถามว่าไอ้คลาสนี้มันไหนก็ไปอยู่กับบาทหลวงไปอยู่หลังบาทหลวงเลย คลาสต่อมาคนขับรถ A tier คาวบอย S tier แล้วประเด็นคือ อยู่หน้าสุด ด้วย คาวบอยอยู่หน้าสุด S tier สุดตึงครับผมบอกเลยว่าเอาตัวชีวิตรอดได้ดี ดีมากมีม้าแล้วก็ลูกโม่แถมมาให้หนึ่งกระบอกในเกม เดี๋ยวคลาสต่อมาอันนี้ Arsonist ใช่ไหม <laughs> มันอ่านว่า Arsonist ใช่ไหมนักวางเพลิง S ไม่สิ A <laughs> อยู่หน้าคนขับรถ ต่อมาหมอครับหมออยู่ ชิบหายกูคิดหมอไม่ออกว่ะ หมอเป็นสายที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะผม ถ้าคุณเล่นคนเดียวเนี่ย มันจะอยู่ D tier ถ้าคุณเล่นกับเพื่อนมันจะอยู่ B tier ผมเป็นสายเล่นคนเดียวเพราะฉะนั้น ต่อมาเป็นคนขุดแร่นะผมกูจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ กูเรียกว่าคนขุดเหมืองแล้วกันไอ้นี่ไม่ต้องพูดมากมันเอาไป A tier A tier อยู่หน้าคนขับรถด้วย คนขับรถแม่ง A tier อ่อนสุดนี่ก็คือคลาสทั้งหมดที่ผมจัด tier list ไปแล้วผมบอกเลยว่าไม่มีใครอยู่ C tier เลยนะ C tier เป็นอันดับที่ไม่มีใครติดเลยนะผม เออ ก็ไทยวะ ไปหมอไปติด C tier ให้หน่อย นี่ครับผมนี่ก็เป็นอันดับของผมนะครับผม จัดขึ้นเองจากอาชีพต่างๆนะครับผม ว่าอาชีพที่ผมชอบใช้มากที่สุดคือคาวบอยครับ ตอนนี้กำลังเก็บตังค์ซื้อ Survivalist อยู่ ใช้แทนนักปราบปรามหมู่บ้าน ยิงซอมบี้ด้วยปืนทองดอกเดียวร่วงอ่ะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เคลียร์หมู่บ้านได้ดีที่สุดครับผม Survivalist โอเค ไป let's go เป็ดค่ะ